สี่นะคะแม่ได้กินก่อนนะคะ แต่แม่แม่เสียสละให้น้องเต๋อก่อนอะเห็นน้องเต๋อบ่นว่าหิวนะคะ คุณแม่เลยเสียสละก่อน อ่ะ เอาไหนลูกดูดูหนูจะกิน
เอาอันนี้
อ่ะกินอันนี้นะคะ กินไก่ไม่มีกระดูกนะคะ
เพราะว่าแต่ชอบกินไก่ไม่มีกระดูก
อ่ะ ไหนดูซิอร่อยไหมลูก คำเดียวนะ ต่อไปตามแม่มั่ง นี่ไก่กรอบ hot and spicy นะคะ
จะกินรอเลย รอเลย
นี่นะคะ หนังกรอบนุ่มๆนะคะ
เดี๋ยวหมุนต่อก่อนนะ
ดึงขึ้นมาก็จะกรอบแป้งนะคะอร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเตอร์เดอร์คิด
วันนี้นะคะเราจะมาศึกแย่งชิงกินไก่ เค เอฟ ซี กันนะคะ ระหว่างแม่กับน้องเต๋อ
เต๋อ
โดยกติกาง่ายๆนะคะ เราจะหมุนนี่นะคะ
นี่
นี่หมุน
ฟิว
นี่นะคะ ถ้าใครได้แต้มมากกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ เราจะได้กินไก่ เค เอฟ ซี ชิ้นนั้นไปนะคะ
นานเลย
ใครจะกินนานเลย เต๋อ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เรามาดูนะคะ นี่ นี่นะคะกระป๋อง
กระป๋องใหญ่มาก
ถังไม่ใช่ ถัง เค เอฟ ซี ข้างในนะคะ
<coughs>
จะมีไก่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ
เฮ้ย แล้วก็เทป
เราต้องแกะฝาก่อนนะคะ ว้าว
ดูหน่อยครับ
นี่นะคะจะมีแผ่นตะล่
เมีก็อันนี้ไก่ของเต๋อ
หรอหอมปะ มีอะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นไฟรายเปล่า เดี๋ยวแม่ดูนะ
ใช่ใช่ ใช่ไหม
ได้ไหม เป็นไก่ ไก่ ไก่ไม่มีกระดูก
ไปกิน
อะไรวะเอ้ยยังไม่ได้เล่นเกมเลยกินได้ไงอ่ะ โอ้
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่นเกม อ่ะเรามาเริ่มเลยนะคะ นี่เรามา
เต๋อก่อนได้ไหม
อุปกรณ์ก่อน นี่นะคะ อุปกรณ์สำหรับใส่ซอส
ถ้วย
นี่นะคะ
อันนี้เอาไว้กินครับ
อ่ะจานของน้องเต๋อ
ขอบคุณครับแม่
ของแม่นะคะ
อ้ำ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 
อย่าพึ่งพร้อมไหมคะลูก
พร้อม
อ่ะเต๋อหมุนก่อนแม่เสียสละ อ่ะ เลือกอะไรเออนั่นนะ สามนะคะเออเนี่ยแล้วตามตามแม่บ้างนะคะ
แม่ได้กินแน่
เฮ้ย สี่นะคะ แม่ได้กินก่อนนะคะ แต่แม่แม่เสียสละให้น้องเต๋อก่อนอ่ะ เห็นน้องเต๋อบ่นว่าหิวนะคะ คุณแม่เลยเสียสละก่อน อ่ะ เอาไหนลูกดูดูหนูจะกิน
เอาอันนี้
อ่ะกินอันนี้นะคะ กินไก่ไม่มีกระดูกนะคะ
เพราะว่าแต่ชอบกินไก่ไม่มีกระดูก
อ่ะ ไหนดูซิอร่อยไหมลูก คำเดียวนะ ต่อไปตามแม่มั่ง อ่า มาหมุนต่อนะคะ ตามแม่หมุนก่อนหรือว่าน้องเต๋อจะหมุนก่อน เต๋อจะหมุนต่ออีก เต๋อได้อะไรอ่ะ ไม่ได้
กินเลย
ไม่ฮะ อะไรนะลูก ก็มันได้เอ็กอ่ะ
เอ๊ะก็คือได้กินเลย
เอ็กก็คือได้กินเลย
อืม
กฎกติกา แล้วแม่เมื่อไรแม่จะได้กินแม่น้ำลายไหลแล้วแม่อยากกินแล้วอ่ะ
เต๋อแบ่งให้แม่ครับ
อ่ะป้อนแม่ได้ปะ อืม
ก็แบ่งให้แม่
รักน้องเต๋อจังเลย
จริงนะ
อืมกินอะไรคะลูกเอาซอสไหม เอาซอสปะคะ
เอาครับ เต๋อได้กินเลยแต่เต๋อให้แม่
อืม หรออร่อยไหมลูก
ให้แม่หมุนต่ออย่างเดียวแม่หมุนคนเดียว
หรอ สงสัยแม่จะแพ้น้องเต๋อตลอดเลยนะคะถ้าอย่างเงี้ย
กินหมดก่อนแน่
อ่ะนี่นะคะซอสมีซอสนี่นะคะเป็นซอสมะเขือเทศซึ่งน้องเต๋อชอบทานซอสมะเขือเทศนะคะ
เพราะว่ามันอร่อย
อืม อร่อยไหมคะลูก อ๋อต่อไปเป็นซอสอะไรคะลูกซอสพริกนะคะ อันนี้ซอสพริกเป็นซอสที่คุณแม่ทานได้นะคะคุณแม่ชอบทานซอสพริก
แต่พอกินเลยนะ ว่าจะชนะ
ชนะเหรอแม่เพิ่งเห็นปั่นสองครั้งเองชนะอีกแล้วเหรอ แสดงว่าน้องเต๋อหิวมากๆเลยนะคะแล้วก็ สูตรไก่ เค เอฟ ซี ของเขาอร่อยจริงๆค่ะเผ็ดเหรอลูก มา
จืดเลยเก็บอะไรน้ำ
พร้อมต่อยังพร้อมหมุนต่อยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะ
สี่
ตามแม่มั่งนะคะ แม่จะได้อะไรอืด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  อะไรอ่ะ
สี่
สี่หรือ X
สี่
จริงเหรอ
เนี่ยวันที่เป็นสี่
อ่ะงั้นก็เสมอกันนะคะอ่ะน้องเต๋อหมุนอีกรอบหนึ่ง สามนะคะตามแม่ได้
แต่ขอกินก่อนนะ
อ้าวแล้วจะหมุนทำไมแล้วเต๋อขอกินก่อนคืออะไรอ่ะ
หมุนเอ๊ะ
หมุนอีกอ๋อ
จะกินหรอ
<laughs> จบมาลูกสามเท่ากันอีกอ่าไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้หมุนอีกรอบนึงนะคะ
สาม กากบาท
อ่าน้องเต๋อได้กินอีกแล้วเหรอตายละแม่หิวไส้ร้องท้องร้องแน่เลย อืมอืมเราจะต้องรักกันนะคะรักกันมากๆนะคะ
ใช่เลย
อืมโอ้ อืม
มันอร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยเหรอคะลูก
ต่อ
อร่อยจริงๆค่ะน้องเต๋อกินไม่หยุดเลยนะคะ หมุนต่ออีก นะน้องเต๋ออย่าขี้โกงแม่สิได้แค่สองได้แค่สองเองนะคะ
เดี๋ยวดูเฉยๆซอเผ็ด
เผ็ดเหรอลูก
ไม่เผ็ดหรอกแต่มันเดี๋ยวไม่กินซอส
อ่าแม่ได้สามแม่ได้กินนาทีหนึ่งอืมอ่าแม่ชนะมั่งนะคะ นี่ไก่กรอบ hot and spicy นะคะ
จะกินรอเลย รอเลย
นี่นะคะหนังกรอบนุ่มๆนะคะ
เดี๋ยวหมุนต่อก่อนนะ
ดึงขึ้นมาก็จะกรอบแป้งนะคะอร่อย
ได้สาม
ให้น้องเต๋อหมุนไปนะคะแม่ก็จะกินอย่างเดียว
เต๋อรู้เต๋อได้ยินนะ
<laughs>
ได้เอง
เอาเองให้แม่กินเหรอคะ
เต๋อเต๋อกินคนเดียว
เอาเหรอ พอยังคะ อืมคำใหญ่เกินไปไหมคะลูก อืมแซ่บหลาย
เรียบหรือ
แซ่บบอ อร่อยมากเลยเหรอ อือหือ
อะไรถู
บ๊ายบาย อร่อยไหมรสชาติ เผ็ดไหมลูก
อะไร ไม่เป็น
หรอ อือหือน้องเต๋อทานน่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะ หมุนต่อ พี่เต๋อหมุนก่อนดิลูก ทำดีๆลูก อืม ได้อะไรอ่ะ สอง แม่ต้องได้กินก่อนแน่ตาเนี้ยค่ะ แม่พลาดมาหลายตาละ เฮ้ย น้องเต๋ออย่าขี้โกงดิ หมุนใหม
ไม่
่ อืมอืดอืด
แม่ได้เอฟเนี่ย
สามนะคะ แม่ได้ทานก่อนนะคะ
จะกินพร้อมกัน
พร้อมแล้วไงแม่ชนะค่ะ
กินน้ำรอ
กินน้ำรอนะคะ อันนี้เป็นไก่วิงแซบนะคะ ถ้าคุณแม่จำไม่ผิดนี่นะคะ อันนี้จะเป็นรสชาติเผ็ดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เผ็ดนะคะ อู้ฉีกมา โอ้โห นุ่มมากเลย
จะกินบ้างดิ
เออกินอะไรคะลูก เอาเฮ้ย แม่ชนะ
อ้าวแม่
แม่ชนะ
หมายถึง แม่ได้สาม
แม่ชนะไม่ใช่หรอ รอบนี้เต๋อก็อดกินดิ ใช่ป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแม่ให้กินก็ได้สงสาร สงสาร สงสารแมวน้อย <laughs>
อย่าลืมกดติดตามเต๋อด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากเต๋อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินไก่กันนะ เอา
ตอนเรากำลังสบายเต๋อไม่ชอบอันนี้
โอ้ยมีน้องด้วยลูก
เต๋อไม่ น้องไก่อะ
อืม นี่ไง
แม่แกะให้หน่อย
มันแกะไม่ได้ค่ะลูก เข้าใจเต๋อมัน
เดี๋ยวแกะเอง
เดี๋ยวมันหกห้ามลูก กินไก่แล้ว
เต๋อไม่ชอบกินไก่เนี่ย
โห นี่นะคะ มี
เต๋อชอบกินไก่นี่
อ่าอ่าอ่า นี่นะคะ กินแล้วแล้วแล้ว หิว ก็กินกัน
หิว
เอานะคะ เรามากินกันดีกว่า
เต๋อหิว
หิวมากไหมลูก
มา
อืม
อร่อยมากๆครับ
ออกลูก อันนี้ไหมลูก
แม่กินซอสเผ็ดไปแล้วแล้วจะกินได้ไง